ใครขำแพ้
กูเล่นอยู่คนเดียวแทนชงกาแฟจะเป็นเฮ
น้ำลายเต็มหน้าคุณแล้วมั้ง
มันเรียกคนมาแล้ว
ยังไม่ทันถอดหน้ากากเลยอ่ะ
อาจจะเอ๋ตัวเอง
แน่ฟันนะ
เคยเห็นไข่หมาหรือเปล่า น้องไมมิ้น เย็นนี้ว่างไหมครับ
ไปไหนครับ
ชวนไปตักบาตร
สายบุญด้วย
เดเดเด
One hour later.
นี่